วันนี้นะครับเราจะมีการแข่งขันกินของเน่ากันนะครับผมวันนี้เราจะกินของเน่านะครับแต่ขอเตือนก่อนนะครับผมอย่าดูตอนกินอาหารเด็ดขาดมาดูกันครับผมลุยเลย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็คือพี่บี้มาอยู่นะคะก็เลยจะมาแข่งกินหมูกระทะที่เหม็นที่สุด เลเวลแรกเป็นอะไรคะแม่
เลเวลแรกก็จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ธรรมดาแต่เราใส่ปลาร้าเป็นตอนลงไป
โอ้ยน้ำไอ้เหี้ยนะกินไม่ได้
มาเล่นเหมือนเดิม
มันเป็นตอนเลย
มา
ไม่ได้วันนี้กูเจออะไรบ้างวะเนี่ย
โอ้พี่มาร์ค
อันนี้คือเลเวลแรก
กิ
นปลาร้าไปด้วยเหรอ
เขาบอกให้กินปลาร้าด้วยหนึ่งชิ้นค่ะเอาแล้วนะหนึ่งสองสาม
ได้อยู่ไหม
ได้
โอเคผลค่ะ
เฮ้ยอันนี้ผลมีอาการสุดเลยนะแต่กินมานะ
แม่ตอนนี้กินพริกก็
ใช่
เฮ้ยชิ้นน้อยจัง
อ้าวได้ไปต่อ
แต่ถ้าใครอ้วกถือว่าแพ้เลยนะ
งั้นกูอ้วกเลยละกัน
หมื่นหนึ่ง
ให้กูแดกให้กูแดกให้กูแดกกูทำไมได้ว่ากูมีปลาให้กู
เจนตกรอบ
บอกเลยว่าคลิปนี้เร็วมาก
ต่อไป
ปอ
ไอตัวเต็งตัวเต็ง
แชมป์ปลาร้า
ปลาร้าละปอแม่สาวแชมป์
โอเคครับพี่พี่
อย่ามึงกินลงมาเดี๋ยวนี้
เย้ไหวมามาต่อไปเป็นตะเสียบเทนะ
ปลาร้าด้วยปลาร้า
ตรวจ
เช็คโฟกัสเช็คโฟกัสเฮ้ยคนอีสานบอก
คนอีสานตัวนี้แมนบอแมน
เฮ้ยเดี๋ยวรอดต่อไปครับ
มาเฮ้ยเร็วๆนี้พวกกูหิวแล้ว
โอเคเขียวครับเขียวเขียว
ยังสู้ได้10,000
เขียว
จริง
โอเคท็อปผ่านท็อปผ่านต่อไป
ไอ้หมา
กูจะซดน้ำด้วยเดี๋ยวก่อน
อ่ะดิ
เอาเลยปลาร้าปลาร้าปลาร้า
ปลาปลา
ปลอมไอ้หมามึงปลอมกินปลาลงไป
ผ่านผ่าน
เกมเกม
เฮ้ปลาร้า
โน้
ไอเสือบอกจุ่มน้ำจิ้มด้วย
โอ้โหกินไม่ได้เหรอเฮ้ยเร็วๆนี้พวกกูหิวแล้ว
บอกทำหิวเลยนะน้ำลายไหลแล้วพี่
อึ๊บนึงสู้
สีหน้านี่
โอเคผ่านไหมต่อไปชัยวัฒน์
ไหนไหน
นี่ไงปลาร้า
โอเค
มันเค็มนำเว้ย
ผ่านไหม
ผ่าน
ต่อไปกาแฟ
ในช่องเรากินอะไรนะตอนนั้นอะ
ในกระป๋อง
สเตอร์สตรีมมิ่งปลาร้าสวีเดน
เขากินทั้งกระป๋องมาแล้วเขาไม่กลัวหรอกแค่เนี้ย
เฮ้ย
กล้องอยู่นี่มันหลอกมุมอะไรทางนี้แหละ
ไม่ได้อะเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยมันกินได้
ได้ยังไม่ออกมาได้อยู่ ยังไม่ออกยังไม่ออก น้ำลายน้ำลายละ
สรุปนะคะ รอบแรกนะคะ เจนไม่รอดค่ะ
ต่อไปจะเป็นปลาแองโชวีในน้ำมันแล้วก็มี
ปลาอะไรนะ
แองโชวี
เริ่มที่น้ำฝนคนแรกค่ะ น้ำฝน
คีบตัวนี้ไปก่อนตัวหนึ่ง
อุ้ยกินทั้งตัวเลยเหรอนี่ขนลุกเลยอ่ะ
มาดิ
ทำไมกดที่มันไม่ต้องจุ่มปะวะ
ไปพร้อมแล้วก็ลุย
มาแล้ว
ผ่านมา
ดมมาหอม
เฮ้ยเฮ้ยอร่อยดิ
เฮ้ยเหี้ยกูรอดแล้วมึง
เฮ้ย
อะไร
ไอ้สัตว์จะไม่ทันกินเฮือเฮืออยู่นั่นแหละเฮ้ยบิวจังเลย เอ้ย
ไอ้เหี้ย
นี่คนอีสานสู้ได้
เฮ้ย
เอา
อุ้ยซื้อจมูกไปดอกนึง
ไป
มันรสชาติเป็นไงอธิบายให้ฟังหน่อย
อุ้ยจบไปแล้ว
ปากสั่นๆนะเพื่อน
ยังไงผ่านไหม
เฮ้ยเฮ้ยไหนเลยดิ
โอ้ยเด็กมันดูดิ
มองหน้า
เคี้ยว
เงยหน้าขึ้นมามึงอ่ะ
โอเคผ่าน
เฮ้ย
เฮ้ยผ่านจริงวะเนี่ย
ผ่าน
ไอ้เคี้ยวก่อนดิ
ฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เกม
กลับไป
เฮ้ยยัง
เอ้าผมให้คุณเลือกให้พี่เท่ก่อนตัวนึง
โอ้ยเฮ้ยสะดุดสะดุดจริงขอโทษขอโทษสะดุดสะดุดเอาอย่าเพิ่งเล่นสิ
กูไม่ได้เล่น
ไอ้เกมไอ้เกม
ลงเกมลงเกมแล้ว
ของกินอย่ามาเล่น
ไอ้เหี้ยนาฬิกามันฝังอ่ะ
เหี้ยไม่ต้องเอาก็ย่างแม่งเลย
ไอ้เหี้ยเนี่ย
เอาเลย
โอ้โห เขียวเลย
คนนั้นไตคนนั้นไต
คุยกันตายแล้ว โอ้ ยมันเริ่มเลย
ได้10,000อ่ะค่ารักษาไตพอดีอ่ะ
เลย
ไอ้เท่
เฮ้ยเหมือนกินจุเลย
เออเขาชอบ
จวดจวดไม่ไหวใครได้
มึงอย่าพูดละกัน
ไหวเปล่าพยักหน้าโอเค
ไหวมึงไหวด้วยเหรอ
เก่งยังวะ
ต่อไปกาแฟค่ะ
เท่เป็นไงรสชาติ
ชาติค่อนข้างเค็ม
เค็มสักเท่าไหร่เชียว
เอาลองดู
เอา
สู้ได้
ตัด
ยัง
สู้
ผ่านไหม
และรอบที่ผ่านมานะคะ ไม่มีใครแพ้เลยอันที่3ค่ะเป็น
นัตโตะถั่วเน่าครับนัตโตะ
อ๋อนี่เขารีวิวนี่หว่าใช่ไหม
หน้าตามันไม่ได้มีความเป็นของกินเลยแม้แต่น้อย
1 2 3เอา
อุ้ย
อร่อย
อร่อย
ได้รอบแล้วค่ะต่อไปปอ
กูท้อแล้ว
เราจะไม่แตก
ไม่เหลือ
อ่อนลอง
สมศักดิ์ศรีแชมป์เลยวะ
แชมป์เก่า
มันเหมือนไอ้นี่เลยว่ะเหมือนนัตโตะเหมือนนัตโตะ
พร้อมแล้วเข้าปาก
เฮ้ย
ไอ้ขยัน
แชมป์เก่าแชมป์เก่า
แชมป์เก่า
แชมป์เก่าสู้แชมป์เก่าสู้
แชมป์เก่า
ไม่มีอะไรทำอะไรเขาได้
แชมป์เฮ้ย
ต่อไปชิว
แล้วคนอีสานชอบกินนัตโตะด้วยนี่
อาโนใครคืออาโนอาโนชา
I'll be back.
เย็ดกินอร่อยอะวะ
มันซวบด้วยสัตว์
ไปไปไปเปล่า
ไปเปล่า
ไป
ไหว
ไอ้ดิวตกแล้ว
ต่อไป
ไอ้ท็อป
มาขอยืด
โอ้แล้วมันที่เหลือนั่นไง
โอ้ยมันไม่ขึ้น
โกนใส่ปากโกนใส่ปากคนจีน
อี
สู้สู้
Very good ดิ
Very good
Very good
เอาผ่าน
ไอ้มาร์คต่อไปมาร์ค
Very good ฝืนชีวิต
แม่งอยู่เนี่ยกูเปลี่ยนเสื้อกี่ตัวแล้วทำงานมามือซื้อเสื้อซื้ออะไรใหม่หมดแล้วเงินเดือนกูอะ
แล้วเจ้านายอยู่ไหน
ไปเที่ยว พวกเรา
กินอะไร
แจกของเน่า
1 2 3
หมา
ผ่านไหมผ่านผ่านผ่าน
อย่าห่วงมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
นึกภาพเห็บหมาที่มันมีเยอะๆบนตัวหมา
ว่าหาไม่ยากหรอก
มึงดูอ่ะ texture มันเหมือนเห็บหมา
ผ่านไหมเออ
พี่เต้มา
เอาเนื้อหมูกัน
ไม่เคยเห็นร้านที่มันตักเอ
แซลมอนอะ
ที่ตักเรื่อยๆอ่ะแล้วเราจะเท่นะพอกูตักเสร็จก็เฮ้ย
เฮ้ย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 โอเคแดกให้หมดนะ ว้าว ว้าว
เขากินได้
เขากินได้
เขาจีน
เขาอะไรอ่ะ
เขามีคำที่สอง
เบิ้ล
ใช่เขาจะเบิ้ลด้วยนะ
เขาเบิ้ลด้วยนะ
จะแค่ไหน
ตอนอยู่ของหกไม่เบิ้ลบ่อย
เบิ้ลรถอันนั้นน่ะ
ดูดูนะ
เฮ้ยโอ้ย
มัน
จะหกมันจะหก
มันสู้มันออกมันออกมันออกได้ป่ะ
อะไรนะคำที่สามโอ้ได้
ผ่านไหม ผ่านไหม
ตัว
สบาย
เลยเอาไปเลย
ต่อไปกาแฟค่ะ
นี่แล้วเขาจะไปญี่ปุ่นอ่ะคนเนี้ย
นี่
ถั่วคาโตะ
เอาไปเลย
สุดท้ายแล้วไง
เต็มคำไปเลย
นี่
ของจริง
โอ้ย
เอาเลย
อ้วกอ่ะอันนี้อ้วกอ่ะ
สเลดอ่ะเหมือนสเลด
พวกมึงก็บิ้วกันจังเลย
หนึ่งไป
ไหวเปล่า
ไม่เดี๋ยวขึ้นมีมก็อดซิลล่า
ไม่ผ่านรอบที่แล้วนะคะนิวกับพี่ก๊อฟไม่ไหวนะคะ ต่อไปเป็นรอบที่4ค่ะ เป็นอะไรคะแมนเป็นอะไรนะ
บูชีสเป็นชีส
นี่อ่ะบูชีส
ไม่รู้ ชีสเน่า
มันเหมือนเชื้อราเลยโอ้ไอแมงเยอะไปเพื่อน
เอา
ผ่านปอ จะไป
โอ้ย
ถ้ามันมีคนชอบแบบแปลว่ามันมีทางอร่อยเรากินกล่อง
กินกล่องกินกล่อง
กินกล่องแก้วปะ
กินกล่องแก้ว
ไอโฟน
ชอบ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  ชอบกินกล่องสตาร์ท
อร่อย
เฮ้ย
เอ้าเหี้ย
เอ้า
จริงปะเนี่ย
มันคือ
เฮ้ยแมนเยอะเยอะ
มันคือชีสเลย
อร่อยมาอร่อยกินได้พี่ท็อป
โอเคมันต้องอร่อย
ใช่มันต้องอร่อยคิดไว้มันต้องอร่อย
กินมันใกล้จมูกเมื่อกี้
เอาไปหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
อร่อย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 พี่ท็อปคิดว่าอร่อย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 
ผ่านไหม
เฮ้ยกูว่าผ่านมาอย่างเงี้ยกูว่าผ่าน
ผ่านไหม
ใช้ได้
โอเค
เฮ้ยดีเหรอ
ดี
ไปมา
เฮ้ยเขาจะหมูนี่
มึงกินแต่รสชาติแล้วก็ไม่ต้องดมกลิ่นเว้ย
พูดมากซะด้วย
เอาไม่
น่าจะได้อยู่นะ
เอาไป ไป
ไอ้ชีส
ลอนลอน
ใส่แล้ว
เร็วตามเร็ว
เร็วเร็วตาม
มาอะไรติดจมูกอะไรติดจมูกอะไรติดจมูก
โอ้โหคอนเบลเลอร์เลย
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆวะ
ติดจมูกไปที่เฮ้ย
พวกตุกติกนี่นะก้อนใหญ่มันตกเสียงดังไง
แต่เกมชอบกินชีส
ไง รอดไหม
ไม่เอามันได้เว้ยมันได้
ได้
ได้ น้ำตาไหล
เคี้ยวเคี้ยว
โอเคแกไม่รอดแกไม่รอดอ่ะเท่
โอเคอ่ะพี่เดี๋ยวหนูป้อน
อ่ะเอาหมูก่อนหมูก่อน
ก่อนหมูก่อน
ซับ
โอเคไป
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนเคี้ยว เคี้ยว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  เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวยัง
ไม่ไหว
คุณโกงคนอื่นคุณยังไม่เคี้ยวแหม ไหวเปล่าโอเคผ่านไหม ไหนเคี้ยวก่อนเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
โอเคผ่าน
โอ้เลอะปาก
ไอ้แมนอย่าเพิ่งกินน้ำมึงยอมก่อน
กูยอม
โอ้ย
อ่ะเอาเท่เท่กินน้ำเท่ตกรอบ
เฮ้ย
รอบที่แล้วนะคะ เกมกับเท่ไม่ผ่านนะคะ ตอนนี้เหลือผู้เข้าแข่งขัน 4 คนค่ะ มีใครบ้างนี่มีปอมาร์คท็อปแล้วก็ฝนนะคะ รอบนี้เราจะให้กินเป็นน้ำผักของสตูเราค่ะ ซึ่งแบบขึ้นชื่อมากเรื่องความเหม็น ถ้าใครไม่รอดก็ยกมือดอกแล้วกันนะ พร้อมแล้ว เอาเข้าปาก
1 2 3ไปพร้อมกัน ต่อสดสด
หมดเลยไม่ใช่ เอาปอไม่ไหวอ่ะไม่ไหว เอาหมดแก้ว
ฉลองแชมป์เฮ้ยเฮ้ย เกินเกินเกิน เฮ้ยชนะ เฮ้ย อ่ะล้างปากล้างปาก
เอากูบ้าง อันนี้พวกจริง
เย้และคนชนะของเราค่ะคือท็อปค่ะได้ไปเลย10,000 บาท และในครั้งหน้าอยากให้พวกเราทีมงานเนี่ยแข่งอะไรอีกเฮ้ย ก็คอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างนี้ได้นะคะชนะแล้ว
แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมยิ้มยิ้มกันด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า